BYD Seal 5 DM-i Super Hybrid
แล้วนะครับ พวกเขาทำงานได้ เก็บแต้มไปถึง33แต้มนะครับแพ้เพียงแค่3เกมเท่านั้น
แต่ว่าหนาวจริงนะครับใส่เต็มสูตรเลย
สโมสรเชียงรายเองก็จัดแคมเปญในเรื่องของเสื้อแขนยาวด้วยวันนี้อาจจะได้เห็นเชียงรายนะครับ
ณปัจจุบันเนี่ยนะครับเจอกันมา 28 แมตช์นะครับไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่นะครับปกติแล้วนี่ฟุตบอลบ้านเราเนี่ยก็จะแบบ มีฤดูฝนฤดูร้อนนะครับแต่ฤดูหนาวเนี่ยโอ้โห
บรรยากาศดี
คือลงจากเครื่องบินนี่เดินมาได้ แล้วก็แนวรับก็ยังมีเฮลิโอบาติสตานะครับวิกเตอร์คาโดโซธนวัฒน์พิมโยธาเซติสวานเซตนะครับแล้วก็ขณะที่ตรงกลางนะครับขณะที่เมืองทองครับระบบ 3-4-3 ครับผู้รักษาประตูกรกฎพิพัฒน์นัดดานะครับแนวรับมีทรงวุฒิไข้ควร
อุสินให้สัญญาเริ่มเกมนะครับเป็นเชียงรายได้ออกสักเกมก่อนนะครับเลือกกลับมาเซตกันที่อภิรักษ์วรวงศ์ เชียงรายนี่จะบุกจากขวาไปซ้ายมือนะผู้ชมนะครับ นี่บอลยาวเขาใส่ทันทีเลยเหมือนกัน ปาโกมารินี่ บอลตกพื้นถูกเคลียร์ออกมาได้ครับ อุสินเป่าฟาวนะครับจังหวะเข้าบอล คาร์ลอสซิลรี่นะครับกาคณะของเมืองทองมาแล้วครับค่อยๆขยับขึ้นมาโยกของคณะสายลองยิงก็เอ้าบอลไปชนเสาแล้วซ้ำ 1-0 เลยครับ ได้ประตูออกนำเลยครับเมืองทองยูไนเต็ด
โอ้โหเซอร์ไพรส์ครับโอ้ทีมเยือนครับ น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้วางเท้ายิงของเมืองทองครับแล้วเป็นประตูเลยครับโอ้โห จังหวะออกนำของ กิเลนพยองครับจังหวะยิงของคณะคำยกครับชนเสาก็ได้ออกมาแล้วก็เป็นเอมิโรบักครับ ตามซ้ำดาบ2เข้าประตูไปครับประตูที่2ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ อุ้ย เอาละครับ
ส่งวุฒิ ชอนคอฟอีกครั้งหนึ่ง โดนบีบแล้วครับแล้วข่ายบอลเร็วขึ้นมาแม่นด้วยครับถึงทิสตองโดเปิดมีพื้นที่ให้กับคคณะขยับแล้วครับคคณะคำยกคคณะดึงบอลเล่นพยายามที่จะไปเข้าทางของคคณะเปิดขวางไปให้กับเมลวินซัดลูกนี้เป็นตัวอภิรักษ์แล้วครับโอ้โหจ่อๆเลยเหมือนกันนะครับ
จังหวะ ลากลุยมาแล้วก็ยกให้เมลวินได้ยิงจังหวะนี้ครับแต่ยังดีครับที่อภิรักษ์
เฮริโอบาติสตาก็โดนฉกขึ้นเหมือนกันธีรพัฒน์ บอลเอาไปซ้ายเลยครับ แล้วฉกมาได้ด้วยครับแทงช่องนี้มาสวยมากเควิน เคนันตุรานยิงลูกนี้ไปติดเซฟอภิรักษ์แล้วบังอู้จะกักกันหรือเปล่าเคลียร์ทิ้งออกไปครับวิกเตอร์กาโดโซสื่อสารเกมรับมีปัญหาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับจังหวะเข้า
ที่น่าสนใจคือขึ้นทางอิวรี่เยอะมากนะครับเชียงราย
เอาครับอิวรี่เกี่ยวได้อิวรี่เข้าซ้ายซ้ายแล้วตัดโดนบล็อกเร็วพยายามที่จะฟ้องแฮนด์บอลจุดโทษนะครับผู้ตัดสินให้เกมไหลต่อไม่ได้เป่านะครับต้องเล่นไปก่อนนะครับ
ดูภาพช้าครับอิวรี่ล็อกแล้วโอ้โห
อยู่ที่ผู้ตัดสินเลยนะครับ
ใช่ครับ
บอลมันพุ่งไปโดนแขนด้วยนะครับอยู่ที่ผู้ตัดสินเลยนะครับทั้งหมด ปรึกษากันแล้วครับคุยกันแล้ว เนี่ยครับ ให้เป็นลูกตั้งเตะนะครับเพราะว่าจังหวะเปิดเข้ามาเนี่ยบอลมันพุ่งไปโดนแขนธีรพัฒน์นะครับ กาเบรียล เอริเก้ธวัชชัยให้บอลแรกสวยมากครับขับเคลื่อนได้เยอะเลยครับคาร์ลอสอิรีขวางไปหน้าประตูตรงนี้เลยไปถึงตรงนี้ก็ข้ามคานออกไปอีกโอ้โหไม่ได้
น่าจะเป็นโอกาสจัดแจ้งสุดแล้วนะครับของเชียงรายจังหวะนี้ครับสุด
ให้กับ ตุรานครับมาครับตุรานติดเครื่องแล้วซ้ายมีเอมิลโรบักพื้นที่เล่นมีครับเอมิลโรบักมาแล้ว โรบัก รอเพื่อนก่อนเลยครับ คคนะ พยายามที่จะดึงเข้าในครับไปต่อของคคนะคำยกเปิดตัดไปแถว2ได้มงโอ้โห 2-0เลยครับ
โอ้โห
โอ้สรวิทย์พานทอง
กลายเป็น super sub เลยครับลงมาเป็นตัวสำรองนะครับสรวิทย์แล้วก็มงประตูนี้ให้เมืองทองหนีไปเป็น2-0เลยครับดูครับคณะคำยกครับเปิดตั้งใจเลยนะครับโอ้โหแล้วเข้าหัวของสรวิทย์ครับมงเปี้ยงหายไปเลยครับ โอ้แนวรับไปตรงนั้นเป็นธวัชชัยนะครับที่ประกบสรวิทย์ไม่อยู่ครับสอดมามงครับผ่าน
เบลวินออกมาให้กับออจิ เคนนันตุราน โยกต่ออีกแล้วครับโยกของเคนนันตุราน ได้เปิดมาถึงตรงนี้มีโอกาสได้เล่นของเมลวินซัดเลยครับโอ้โหเกือบได้ลงประตูที่3
โอ้ดีเหวี่ยงเท้าจังหวะนี้นึกว่าจะหายครับงานประสานงานที่ลงตัวเลยครับตุราน ให้มาแล้วเมวินยิง
โยกของดูดูซิวาดูดูซิวาเรียกฟาวได้ครับบุญสินตีเหลืองนะครับโอ้กลายเป็น2เหลืองนะครับทรงวุฒิไข้ควร
ที่ โอ้โห งานเข้าครับแบบนี้
ชอนคอฟถูกเปลี่ยนตัวออกน่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ เฮลิโอบอลออกไปซ้ายนะครับ องศาเปิดจอดขึ้นมาก็ได้มองของปิยพลโอ้โห
โอ้โห หายครับดูจังหวะตั้งศีรษะมงลูกนี้ครับโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ
ไม่เข้า
เหลือจะเชื่อครับเป็นปิยพลนะครับที่ได้มง
หัวสิน เป่าจบเกมเลยครับเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับเมืองทองยูไนเต็ดไป0-0